บี โอ Amaze ค่ะ เครื่อง หนึ่งจุดสอง ตัว V ค่ะ ปี สองพันสิบสาม นะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่
สวัสดีค่ะพลอยค่ะ วันนี้จะมารีวิวรถที่ผ่อนเริ่มต้น ห้าพัน บาทกันค่ะ เริ่มต้นที่คันนี้กันเลยนะคะ คันนี้เป็น Toyota Vios เครื่อง หนึ่งจุดห้า ตัว ที อาร์ ดี ค่ะ ปี สองพันสิบเอ็ด ค่ะ คันนี้ราคาอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน ค่ะ
คันนี้ผ่อนอยู่ที่เท่าไหร่คะ
คันนี้เริ่มต้นที่มีเครดิตฟรีดาวน์ค่ะ เริ่มผ่อนอยู่ที่ ห้าพัน บาทค่ะ ลูกค้ามีเงินเดือน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทก็ออกคนเดียวได้เลยค่ะ
ค่ะเริ่มต้นที่คันต่อไปนะคะ คันนี้นะคะเป็น Honda Brio Amaze ค่ะ เครื่อง หนึ่งจุดสอง ตัว V ค่ะ ปี สองพันสิบสาม นะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เริ่มต้นผ่อนนะคะ ถ้าลูกค้ามีเครดิตฟรีดาวน์เริ่มผ่อนอยู่ที่ ห้าพัน ค่ะ ลูกค้า เงินเดือน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ก็สามารถออกคนเดียวได้เลยค่ะ กับคันนี้ค่ะ
มาต่อที่คันนี้กันนะคะ คันนี้จะเป็น Honda Brio Amaze เครื่อง หนึ่งจุดสอง ตัว V ปี สองพันสิบสาม นะคะ คันนี้จะเป็นคู่แฝดของคันนี้เลยค่ะ มีสองคันค่ะ คันนี้นะคะ ราคา สองแสนหกหมื่นเก้าพัน ค่ะ ราคาเท่ากันเลยค่ะ เริ่มผ่อนอยู่ที่ ห้าพัน บาทค่ะ มีเครดิตฟรีดาวน์เลยค่ะ คันนี้ลูกค้าเงินเดือน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ก็ออกคนเดียวได้เลยค่ะ
สำหรับใครที่สนใจนะคะ เจ้า Honda Brio คู่แฝดสองคันนี้นะคะ มีสีดำแล้วก็สีขาวค่ะ สวยๆเหมือนกันทั้งสองคันเลยนะคะ ปี สองพันสิบสาม นะคะ แล้วก็อย่าลืมเจ้า Toyota Vios ปี สองพันสิบเอ็ด ตัว ที อาร์ ดี ด้วยนะคะ